สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วที่เราเรียนเรื่อง Canva นะคะ เรื่องการทำโปสเตอร์ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาทำตารางเรียนในช่วงโควิดกันนะคะ อันดับแรกให้นักเรียนไปที่ Canva นะคะ กด Canva เข้าไปเลยนะคะ หลังจากที่เรากดเข้าไปใน Canva แล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆมาที่คำว่าค้นหาที่เป็นแว่นขยายข้างบนนะคะ ค้นหาที่เป็นแว่นขยายที่อยู่ข้างบนนะคะ เอานิ้วแตะลงไปนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าตารางเรียนนะคะ ตารางเรียนนะคะ ตารางเรียนนะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลย ทีนี้มันก็จะมีเทมเพลตของตารางเรียนที่เราต้องการถามว่าเทมเพลตไหนก็แล้วแต่เด็กๆนะคะ แล้วแต่เด็กๆ แต่ว่าเด็กๆอย่าลืมนะคะว่าเทมเพลตที่ฟรีใช้ได้นะคะ เทมเพลตที่ฟรีใช้ได้ ณ ที่นี้มิสจะลองใช้เทมเพลตตัวนี้นะคะ มิสกดเข้าไปเลยนะคะ พอมิสกดเข้าไปแล้วนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ เทมเพลตที่มิสเลือกก็จะมาแล้ว ทีนี้มิสก็จะพิมพ์วิชาลงไป เพราะว่าในสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนกัน ห้า วิชานะคะ มิสจะมาที่เครื่องหมายบวกสีม่วงด้านซ้ายมือเด็กๆดูตามนะคะ เครื่องหมายบวกสีม่วงด้านซ้ายมือกดเข้าไปเลยนะคะ แล้วด้านล่างนะคะ ด้านล่างขวามือนะคะ จะมีตัวทีคำว่าข้อความ จะมีตัวทีคำว่าข้อความกดลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็เลือกข้อความที่ต้องการจะเพิ่มรูปแบบมีมากมาย แล้วแต่ว่าเราจะเลือกรูปแบบไหนนะคะ ณ ที่นี้มิจะขอเลือกรูปแบบที่สอง ตรงคำว่าเพิ่มหัวเรื่องย่อยนะคะ มิชอบตัวหนังสือนี้ มิจะกดเข้าไปเลย แล้วก็จะพิมพ์คณิตศาสตร์นะคะ โดยไปที่คีย์บอร์ดด้านล่างนะคะ คีย์บอร์ดด้านล่างนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ หลังจากนั้นถ้าเด็กๆมองไม่เห็นก็สามารถเพิ่มขนาดใหญ่ได้ แล้วก็ลบออกนะคะ พิมพ์คำว่าคณิตศาสตร์นะคะ พิมพ์คำว่าคณิตศาสตร์นะคะ อ้าว ได้คณิตศาสตร์เสร็จแล้ว โอเค ลากคณิตศาสตร์ลงไปนะคะ ลากคณิตศาสตร์ขึ้นไปข้างบน ทีนี้จะสังเกตว่าคณิตศาสตร์เนี่ย ตัวหนังสือจะใหญ่เกินไปใช่ไหมคะ ไม่พอที่จะใส่เข้าไปในช่องให้มาที่นะคะ ให้มาที่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างของจอเลื่อนไปนิดนึง ไปที่ขนาดฟอนต์นะคะ ไปที่ขนาดฟอนต์นะคะ มีจะย่อตัวคณิตศาสตร์นะคะ เพื่อให้เข้าได้นะคะ หรือใครจะถนัดว่า มิสครับผมขอเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมครับ แมทแบบนี้ได้ไหมก็ได้ แล้วแต่เด็กๆนะคะที่จะออกแบบ พอได้เสร็จแล้วนะคะ มิสก็จะเลื่อนคำว่าคณิตศาสตร์ขึ้นไปหน่อยนึง แล้วมิสจะเปลี่ยนสีนะคะณที่นี้มิสขอเปลี่ยนสี เอามิสเอาเป็นสี เพราะว่าสีที่เขามาให้เนี่ย นักนักเรียนจะสังเกตว่าสีที่อยู่ในเทมเพลตที่มิสเลือกเนี่ยมันจะมีสีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีชมพูนะคะ จะมีเทมเพลตสีที่อยู่ในธีมเดียวกันนะ ทีนี้มิสจะเอาสีชมพูนะคะ สีชมพู แล้วทีนี้คณิตศาสตร์วันอังคารก็มี วันพุธก็มี พฤหัสก็มี มิสก็จะทำการ ทำการอะไรคะ ทำการสำเนา ตัวสำเนาจะอยู่ด้านล่างนะคะ จะอยู่ด้านล่างใกล้กับถังขยะ กดเข้าไป ปึ้ง สำเนามาแล้ว อ่า มาแล้วนะคะ มิสก็จะเอาคณิตศาสตร์ใส่เข้าไปตรงนี้ เอาคณิตศาสตร์มีเรียนอีกวันไหนเอ่ย มีเรียนอีกวันพฤหัส ก็สำเนาอีก ตึ้ง อ่า เอาสีชมพูนี่แหละนะคะ เอาสีชมพูนี่แหละ ทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ เสร็จแล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติม ตกแต่งข้างล่างตรงนี้เด็กๆใช้ตรงคำว่า time ตรงนี้ ให้เด็กๆใส่โน้ตตรงข้างล่างนี้เป็นชื่อของเด็กๆนะคะ หรือจะตกแต่งนะคะ ตกแต่งใส่รูปภาพตัวเองลงไปนะคะ ใส่รูปภาพตัวเองลงไป subject หรืออื่นๆตกแต่งได้แต่ตรงนี้นะคะ ตรงมิสเตอร์ตรงนี้ นี่ตรงนี้ให้เป็นชื่อเด็กๆนะคะ แก้ไขยังไง แก้ไขไปที่คีย์บอร์ดด้านล่าง ตึ้งเข้าไปเลย แล้วก็ลบออกนะคะ แล้วก็เด็กๆก็พิมพ์เป็นชื่อของเด็กๆนะคะ จะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ จะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ แล้วแต่เด็กๆจะพิมพ์นะคะ อ่า เราลองพิมพ์ดูนะคะ อ่า พิมพ์เสร็จแล้วเด็กๆอาจจะพูดเป็นไมค์ก็ได้นะคะ <coughs> หลังจากนั้นนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าเผื่อว่าไปเอาอย่างอื่นล่ะคะ เด็กๆก็มาที่เครื่องหมายบวกข้างล่าง แล้วก็มาที่คำว่าภาพถ่าย เด็กๆมีภาพถ่ายไหม หรือ อ่า เอาภาพอื่นๆมาใส่ได้ไหม ถ้าเด็กๆอยากได้ภาพ อ้าว เอ๊ะ ถ้าเป็นภาพ อ่า การ์ตูน อ่า เด็กๆพิมพ์คำว่าการ์ตูน มันก็จะมีการ์ตูนให้ อ้าว เอาการ์ตูนมาใส่ตึ้ง กดลงไปเลย ก็จะมีการ์ตูนตัวนี้มาให้เด็กๆ เอ๊ะ ถ้ามีการ์ตูนแล้วมันมีเอฟเฟกต์อะไรอื่นอีกไหม เด็กๆก็ลองเลือกดูนะคะ ลองเลือกดูว่ามันมีเอฟเฟกต์ฟิลเตอร์อะไรไหม ใส่ลงไปดูก่อนนะคะ อ้าว หลังจากนั้นเสร็จแล้วทำยังไง เสร็จแล้วก็มาที่ข้างบนลูกศรด้านบน อัปโหลด อ๋อ ยังไม่อัปโหลดค่ะ บันทึกก่อน กดบันทึกค่ะ หลังจากบันทึกแล้วเขาก็จะให้เด็กๆเก็บงาน เด็กๆเก็บงานไว้ที่ไหน อ่า เก็บงานไว้ที่ไหนนะคะ เก็บใส่ที่ Photo โอเค แล้วก็อัปโหลดขึ้นไป มันก็จะเก็บไปไว้ข้างบนให้ แล้วทีนี้เดี๋ยวมิสจะทำ Google Form นะคะ Google Form ให้ส่งงานนะคะ ก็ให้ส่งภายในวันศุกร์นี้แล้วกันนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครมีปัญหาให้ทักไลน์นะคะ ให้ทักไลน์มาหามิสเป็นการส่วนตัวนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบใจนักเรียนทุกคนมากนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปจ้า